เล่นแบบ standard ก็คือท่านี้ก็คือท่าแรก ก็ท่านี้ auto ที่มันเขียน auto set อะกับท่า Bull Rush ท่าที่หนึ่งเหมือนกันเป็นเซตที่หนึ่ง อันนี้ก็คือ close combat ท่าที่สองท่าที่สองและบวกกับ ท่าอันนี้คือทีมที่ กลุ่มที่สองที่ท่าที่สองที่ผมจะเล่น เดี๋ยวก็เราก็จะ setting แบบนี้ก่อนเลยนะบอกเลยโคตรโหด lucario อันนี้ผมมีแล้วนะครับ ไม่มีเพชร เดี๋ยวไปดูตอนเริ่มเกมกันเลยดีกว่า เพราะว่า มันจะโหลดช้านิดนึง ไป น่าจะได้นะ มา โอเค ครบกันหมดแล้วนะครับนะ ทีมเรามีเก็กโคงาจิกลี่พับแล้วก็ แรบบิทฟุตเอ้ย ไม่ใช่ดิซินเดอเรสแล้วก็ เนี่ย ฟูชิเทบนะ แต่ยังไม่วัฒนาการ พอขอมีแต่คนไปเลนล่าง ไปเลนป่าแล้วกันเนาะ อันนี้คือต้องได้อยู่แล้วนะ เพราะว่า มันจะเป็นแบบท่าเริ่มต้น starter ต้องได้ทุกคน บอกก่อนว่า lucario อะถ้าแบบไม่ใช้เพชรซื้อหรือว่าไม่เป็นสายเติมอะแล้วเก็บไว้ใช่ปะเก็บตังไว้อะต้องใช้10,000เหรียญนะครับ ถึงจะซื้อได้ ถ้าขั้นต่ำกว่านั้นก็น่าจะเป็นส่วนลดแหละ แต่ว่าน่าจะไม่มีนะตอนนี้ หรือไม่ก็ใช้เพชร ถ้าสายเติมนะ ใช้เพชรซื้อได้ ถ้ามีเพชรเหลือนะ มาเซราเอ้ยแอปโซพูดผิด ไปเร็วแอปโซจะแตก สวย โซเตกไปเด วู้โอ้โหโป ชัดเจนครับผม ยากครับผมค่ายากมาก ไปเที่ยวทีมเราดีกว่า ช่วยด้วยมันมากันเป็นตี้เลยมันมากันเป็นตี้เลยโอ้โห เดี๋ยวจะ ทำให้เลเวล5ก่อนแล้วกันเนาะถึงเพราะว่าจะได้แบบได้ท่าพวกนี้ ได้ท่าแบบท่าที่1ท่าที่2เซตที่1เซตที่2อะไรพวกเนี้ย ที่ผมมารีวิวอะ มา มีไหมมีไหมไม่มีไม่มี นี่ ก็คือ extreme speed นะคะ เป็นถ้าโดนศัตรูแล้วถ้าเราใช้ extreme speed โดนศัตรูอะแบบนี้ นี่เอาเดี๋ยวเพื่อนโดนแย่งแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวหาไม่เดี๋ยวขาคีบก่อนนี่คนก็ได้ มาถ้าเราใช้ extreme speed โดนศัตรูมันก็จะ cooldown 1วิแล้วเราก็สามารถใช้ได้รัวๆแต่ว่ามันไม่รัวขนาดนั้นเห็นป่ะมันต้องรอแบบ อย่าใช้รัวมากอะต้องแบบ รอประมาณ 5-6 วิก่อนถึงจะใช้ได้ไหม แล้วปิดฟอสลินมันตรงข้างล่าง ตีบูไปก่อน แล้วก็ใส่ดังไป นี่แบบนี้ ก็คือ จะไม่มี cooldown รอบแรกแต่ถ้าใช้ต่อเนื่องมันจะมี cooldown 9 วิ ซึ่งโดนลุม นี่แบบนี้นะ ช่วยหน่อยสวย เฮ้ยมันจะตายแล้วอ่ะ มาครับ ขอโทษที่เสียงไมค์ไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวไปปรับให้ในคลิปหน้า มาปูปู โอ้โหวิวัฒนาการแล้วลืมไป เต่าเกิดแล้วเอาไงดี เปิดเต่าปะ นั่นน่ะฉลาดนี่นะไม่เปิดเต่าอ้าวเปิดแล้วเหรอ อ้าวยังไม่เปิดแอปโซเปิดแน่ เฮ้ยไม่เปิดได้ไง ฉลาดเกิน ต้องเปิดสักคนแหละว่าแล้ว โดไม่ได้วะ โหนี่โบนลัชโบนลัช ไม่ได้เต่าเว้ยเฮ้ย โอ้โหไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าอยู่ไม่ได้แล้วจ้า ไปไปบนลัชถามว่าทำให้เราหนีได้นะแบบนี้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วแต่ บนลัดอะมันจะตีแบบทำให้คนเจ็บด้วยแล้วทำให้เราหนีได้ด้วยอะ โลตอนไม่มีใครเอาเลยเหรอ เกิดสักทียังไม่เกิดก็ได้ โหเลนล่างอย่างเต็ม ก็คงงะไปเลยก็คงงะ โดนลุมแล้วจ้ะเฮ้ยชาแมนเดอร์จะแตกอ่ะ อือ แตก แล้วเราก็จะแตกอีกรอบแตกโดนได้ โอ้โห ทีมโน้ตโหดเหมือนกันนั้น ดีนะไม่ใช่แรงตกแน่ ใคร ทีมเรายังไม่วิวัฒนาการกันหมดเลยนะ เหลือฟูชิกิบานะแค่นี้แค่ตัวเดียว แอปโซทีมเราไม่มีนะบอกให้ แอปโซทีมเราไม่มีนะ มาโอเค ได้ห้าน่าจะพอ ไปไหนอะตัวไฟอะ จำชื่อตัวเนี้ยไม่ได้แล้วอะ ถ้าใครจำชื่อได้ฝาก เม้นใต้คอมเมนต์หน่อยนะ โอ้โห ไหวปะนะเฮ้ยเปิด ulti แล้วเปิด ulti แล้วเปิด ulti ไม่ได้โอ้โห my god เปิด ulti ไม่ได้อะโอ้โหโดนลุม อ๋อรู้แล้วทำไมเปิด ulti ไม่ได้โดนตัวน้ำแข็งอะดิ ไม่รู้ดังไปป่ะนะ ที่พูดอะกลัวไม่ได้ยิน มาครับผม ต้องโดนแล้วอะมันตั้งอย่างนี้ อย่าคิดว่าหนีแล้วจะรอด เนี่ยถ้าแบบใช้แล้วรอสัก3 วิอ่ะมันจะมีไม่มี cooldown เหมือนปกติเหมือนที่เราใช้ครั้งแรกแต่ถ้าใช้แบบรัวๆเลยมันจะมี cooldown เข้าป้อมได้ปะ ทีมนู้นไม่เปิดเตาอีกละ ถ้าว่างอีกอ่ะอาจจะเล่นแรงดันแรงเพิ่ม ไต่แรงนั่นแหละกับ ลายโปเกมอนนะ ถ้าใครอยากเล่นก็ ไปติดตามลายโปเกมอนได้ POKÉMON UNITE ได้ที่ไลน์ แล้วก็เขียนว่า POKÉMON UNITE เลย ไม่ต้องเขียนไลน์อะไปที่ไลน์แล้วก็ search ว่า POKÉMON UNITE แล้วก็กด add friend ไปเลยมันจะเป็นกลุ่มนะกลุ่มชวนเล่นเกมกันอะ มาครับต่อกันเลย เฮ้ยโดนขัง โอ้ไปแล้วจ้าอยู่ไม่ได้แล้วจ้า ไปแล้วจ้าเฮ้ยตัวมันไปเองอะ โอ้โหว่าไม่ทันครับผม มันมารอทันเดอร์แน่เลยอะ มันอยู่หลังทุ่งหญ้ามันแอบอย่างเนียนบอกเลย ulti พร้อมอยู่นะ น่าจะทันตอนที่แซบดอทเกิดละเอ้ยทันเดอร์เกิดละมา อัดอยู่ปะเนี่ยเดี๋ยวดูแป๊บนึงโอเคอัดอยู่ อาจจะนานนิดนึง เหรอคอยได้ มา สามตัวปูโหดมากเลยนะบอกก่อน ขอ นึกว่าจะแตกไปแล้ว อันติจ้าอันติ มันอยู่นี่ มันอยู่ใกล้ๆนี้แหละ ตัวผู้หญิงอะ นี่ได้แล้ว โอ้โห ไปแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว อย่าเพิ่งกดนะ มีแค่2อัน ไม่เป็นไร ไม่ต้องเอาไปใส่ห่วงก็ได้ ถ้าเก็บอันติไว้ตอนทันเดอร์เกิดแล้วมันจะแบบโคตรคุ้มอ่ะ เพราะว่าถ้ามันอยู่ ถ้าทีมฝ่ายตรงข้ามอ่ะ อยู่กันเป็นแบบฝูงๆอ่ะ แล้วเราตีอันติของเราไปใช่ป่ะ มันจะโดนทั้งฝูงเลยอ่ะ แล้วทันเดอร์ก็โดนด้วยนะ ไม่ใช่อะไร มันไม่เปิดอันติเลยเหรอ ขอร้องเพื่อน อย่ามาตรงนี้ใช่ เราแอบนีนอยู่เลย เฮ้ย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  โอ้โห เพื่อนทำให้มันดูว่า เออ ไม่เป็นไร มาดิ มันรู้แล้วก็เปิดทันเดอร์ไป เออ โดนอันติอีก เอาเข้าไป ต้องแตกสักตัวละ ไม่แตกด้วย โชคดีเกิน โอ้ มันได้ทันเดอร์อีกแล้วอ่ะ ฮะ มันขึ้นว่าเราฆ่าทันเดอร์ แต่ผมไม่ได้ฆ่านะ เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ มันขึ้นว่าผมฆ่าซินเดอเรสอะ อ๋อ ตายเหรอ มันตายได้ไงอะ สงสัยบั๊กเมื่อกี้ ทีมนู้นมีลูกค้าเปล่าวะ ไม่มี มาเร็ว ทันเดอร์จะแตกอยู่แล้ว ไปเลย เดี๋ยวดักให้ สวยเพื่อน เดี๋ยวไปเก็บมัน โอ้ลำๆเลยจ้า โอ้โห มาดักเลยนะปู แต่ป้อมนายก็พังอยู่ดีอะ บ๊ายบาย ป้อมล่างพังยามป้อมล่างพังแล้ว เฮ้ย ต้องให้ภูรินเข้าไปแล้วอะ มีอยู่ปะมีอยู่ปะเฮ้ย ภูริน โอ้ขอไม่เข้า ภูรินนะ ไม่เข้าไปวะ ทำให้มันนอนไม่ได้เหรอภูริน หืม หืม โอ้โห มาดิ แอปโซ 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 แอปโซแตกหนึ่ง ไม่ไหววะ ไหวปะไม่ไหว ลิซาดอนเกือบแตกแล้วอะ ซินเดอเรสก็เกือบแตก จำชื่อซินเดอเรสไม่ได้จริงๆอะบอกเลย โอเค ชนะ ตาที่หนึ่ง ชนะ โอเค ได้ MVP ไหมไม่ได้ไม่เป็นไร กด Battle Again เลยนะ โอ้โห rank Expert อยู่นะ นี่ ท่าสุดท้ายที่ผมจะเล่นก็คือ เซตนี้ Power Up Punch กับ Close Combat ไม่รู้เรียกว่าไงอะแต่น่าจะถูก อ่ะ โอเค เดี๋ยวแบบนี้เลยแล้วกันเพราะว่าได้หมดแล้ว โอเค ไม่ปรับอะไรดีกว่า ปรับอะไรดีอ่ะ ไม่ต้องปรับก็ได้ ปรับดีกว่า ไม่เอาดีกว่า มา เดี๋ยวไว้เจอกันตอนที่เริ่มเกมเหมือนตาละกี้เลยแล้วกัน ไป ทุกคน ผมจะบอกให้ ผมมาโหลดตรงนี้แล้วใช่ปะทีมเราอ่ะ มี rank Master หนึ่งคนก็คือคนที่เล่นเกงก้า คนนี้นี่ที่ผมกดไว้อยู่ แล้วคนที่สองที่ใกล้ๆ rank Master ก็คือเก็กโคงะกับกาชับ นี่สองคนนี้ แต่ทีมนู้นไม่รู้ว่า rank อะไรนะ เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นขอบๆแบบนี้ มันไม่ได้ขึ้นขอบๆแบบพวกแบบทีมเราอ่ะ มันดูได้แค่ทีมเรา โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็จะเริ่มกับ Quick Attack ก่อนเพราะว่าผมบอกคนละท่าแล้วนะ โอ้เพื่อนเยี่ยมไม่เป็นไรไม่เป็นไร เก่งกล้าเล่นเปล่า จริง ได้อยู่นะนะ ขอตัวนี้อ๋อโถไม่เป็นไร โดนโดไปดิโอเค มา คอมโบกันอย่างดีอะท่าที่สองอะท่าที่สองใช่ป่ะ สามารถ เนี่ยทำให้ศัตรูไปไกลๆก็ได้นะ ถ้าเราไม่อยากสู้กับศัตรูอะจริง โคตรแบบโคตรไกลอะทำให้มันเวียนหัวให้ขยับไม่ค่อยได้ด้วยนะ มาดิครับ มาดิ เดี๋ยวฆ่าตัวนี้ให้ ไปเลย ดักหน่อยดิ มันมาแล้วอ่ะสองตัว โอ้โห รอดอีก รอดอีกเหรอ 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 ยอมแตกครับ เฮ้ย ไม่แตกว่ะ ไม่แตกได้ไง เดี๋ยวค่าเวล เดี๋ยวค่าคลิปป่าให้ได้เลเวล5ก่อนแล้วกันจะได้ท่าเยอะๆ ได้ท่าใหม่ โอ้ย มาอยู่นั่นแหละ Discord โอ้โหติดสถานะนอน นอนสบายสบาย ไม่สบายแล้ว ไม่สบายแล้ว ไม่ได้อะกาชับไม่มีวัฒนาการเลยเนาะ อือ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 ไม่ตาย เอาเข้าไป อือหนีละ มันมาสามอะ เกงก้าเล่นป่าอยู่ วิวัฒนาการแล้วเกงก้า ขึ้นไปข้างบนแล้วกัน ได้แล้วก็คือ power up พันนะคะ ที่ผมจะเล่นนะ ในท่าหนึ่งนะ ในท่าที่สามพูดผิดนะ โอเค นี่คือแบบมันจะมีแบบ reload ด้วยนะ เหมือนว่าทำระยะไกลขึ้นนะ เท่าที่ดูมา ใช่ปะเนี่ยแบบเนี้ยแต่ถ้ามันแบบเราทำแล้วแบบแล้วมันสุดแล้วใช่ปะแล้วมันก็จะรีมี cooldown ไว้แบบเนี้ย เนี่ย มันจะมี reload อยู่ข้างบน cooldown ดูดิ เห็นข้างล่างที่เลือดผมปะมันจะมี cooldown และทำให้มันต้องรอ2วิถึงจะทำได้อีก ไม่โดนว่ะ ไม่เป็นไร thank you เกงก้าเล่น Shadow Ball โอ้โห ชอบโคตรอะ จิกลี่พัฟ ไปไปโดนลุมอ่ะไปเอาไป เอาเลือดไป โอ้โห เฮ้ย เต่าเกิดแล้วอ่ะ ถ้า ในคลิปหน้าอยากให้ผมรีวิวอะไร ผมก็จะรีวิว แต่ถ้าผมไม่มีตัวนั้น ผมก็จะไม่รีวิวนะ เขาบอกไว้ก่อน เผื่อผมไม่มีตัวที่ทุกคนอยากดูนะ บอกไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะเลือกตัวที่ผมมีแล้วก็ทยอยทยอยไปนะครับผมนะ เกี่ยวข้องกับวิวัฒนาการแล้วอะนี่ Close Combat ไม่มีเวลาเลือกแล้ว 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 โดนสรุปอีกแล้ว นี่วิวัฒนาการแล้วผู้ชีกี่บานะอ๋อขอเอาไป เอาไปกิน ได้หิวเลือดอะเอาไปกิน โอ้ my god โอ้ย ตัวน้ำจะตายแล้วอะจำชื่อไม่ได้อีกแล้วตัวทำให้นอนยังนอนมันเลย ขอโทษด้วยสำหรับข้อความที่ลงมานะครับหรือว่า Discord อะแต่ฝากไปติดเข้า Discord ผมกันด้วยนะ Discord GG อะเดี๋ยวผม ถ้าผมทำได้นะ ผมจะ ถ้าผมทำได้นะ อันนี้หมายถึงแบบถ้าทำเป็นนะ ผมก็จะวางลิงก์ Discord ของผมไว้ใต้คลิปนะครับขอไม่นะครับแหละ มาสองตัวใครจะไปไหวอะ แรงเก่งกล้าก็ไม่ช่วยเลยเนาะ แรง master เล่นแต่ป่า มาดิ เอาไปกิน บาย บายแล้วจ้า โดนสลบอีกแล้ว เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ เพื่อนทำให้มันแบบ โอ้โห ไม่ชอบตัวที่มันทำให้สลบโคตรโคตรอะบอกเลย แตกยกตีโอ้ได้อยู่ในมูละได้อันตีแล้ว วราปราปโร ตอนนี้น่าจะแพ้นะ ดูจาก ป้อมแล้วเนี่ย มา เข้ามาเลย เข้ามาเลยจ้า เข้ามาเลยจ้า เข้ามาแล้วจ้า เฮ้ย พอเข้ามา3ตัวหนี โอ้โห มา3ตัวเหมือนกันวะ แตกไป1ครับผม ใช้อันติบ้า ถ้านายใช้เราก็ใช้นะเพื่อน อ่ะ นายใช้ เราก็ต้องใช้บ้าง ไม่ใช้ไม่ได้แล้ว แตกไปอีก1ใช้กับตัวนี้ดีกว่า ใช้โลด้วย เรียกได้เต่าเลยจ้ะ กว่าจะได้เต่ามาที่นี่ กว่าจะได้เต่ามาทีนึงทำนานอะบอกเลย มันโด้ไปหมดเลยไม่ใช่อะไร มาดิ ป้อมนายพังแล้ว โอ้โห อันติเกือบยกตี เฮ้ย ไหวเปล่าวะ แตก1 แตก2 แตก3 จู่ไอ้โคตรโคตรกิงก้าเก็บ2ลูคาทีมนู้นก็มีอ่ะ ลืมไป โอ้ กดผิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอได้บอพี่บอได้บอพี่บอได้บอพี่ ตัวโคตรมันอะ เราอาจจะไม่แพ้ก็ได้นะ เพราะป้อมเสมอแล้วนะ เพราะป้อมเสมอแล้วนะ อาจจะไม่แพ้ก็ได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวปรับเป็นวันนี้ดีกว่า Control ปึ๊บปึ๊บโอเค ใช้ท่ากับศัตรูคุ้มสุด แต่ว่าผมใช้ท่ากับป่า เพราะว่ามันได้บอลด้วย เพื่อ เฮ้ย เลมอนอย่างดีเลยอะ เพื่อ ทำให้เราสามารถพังป้อมมันได้ และเราก็จะแตกใน50 100 วิ อันติแล้ว ไม่สนแล้วว่าจะโดนหรือไม่โดน แต่โดนนะ เมื่อกี้โดนใช่ปะโดนฟูจิกิบานะ ใช้อันติเลยอะ ถึงกับใช้อันติเลยเหรอเพื่อน เพราะนายจะตายใช่ไหม อือ ไม่ให้เข้าโกหรอก สวยเก่งกล้าครับขอบคุณครับ หนีไปไหนอ่ะ ก็ขอพูลินหนีอ๋อจำได้แล้วพูลิน แต่มันร่างวิวัฒนาการของพูลินไม่ใช่หรอ ก็จริงอะจำชื่อไม่ได้ ขอเรียกจิกลี่พับว่าพูลินแล้วกันนะ วิกลี่พัฟพูดผิดตลอดโอ้ ขอโทษทีที่พูดชื่อโปเกมอนผิดนะคะ เพราะว่าผมจำชื่อโปเกมอนไม่ค่อยได้อะ จำได้แต่บางตัว บางตัวก็จำไม่ได้อะ ถ้าถามว่าทำไมไม่ช่วย รอมันนะเลอะรอมันเปิดเตาอะดิ ไม่ช่วยอะ ไม่ใช่แบบไม่อยากช่วยนะ อยากช่วยแต่ว่ามันแบบดูก็รู้ว่าเพื่อนเราชนะ ดูอยากรู้ว่ามันจะเปิดทันเดอร์ไหมโอ้โหทนจนได้ อือ อือ เอาไปกิน อือ ต้องนี้ด้วย แต่มันแรงกว่าปะไม่รู้ มา โอ้โห เปิดอันติไม่โดนเกือบใครเลย ไม่สะทกสะท้านอะไรเลยอะ โอ้ my god เลย โอ้ my god กับนายเลยอะเพื่อน โอ้ my god กับนายเลยอะป้อมพังไปดิ วิกลี่พับ วิกลี่พับ กลับมา กลับมาแซ่แซ่ โอ้โห เวลาจะยอมแพ้ก็ไม่มี หยุด เวลาจะยอมแพ้ก็มันก็ไม่หยุด มันก็ไม่หยุด